คนช่วย เอาท่ายดีๆ หนู หนู โอ้ยเนาะเออ ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปเร็ว คนสวย หนู สบาย บ่แม่นบ่มานี่ หนูมานั่งอยู่นี่แม่หนู เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีแม่จะพาเฮ็ด เออหนูนั่งอยู่นี่เด้อเห็นบ่นี่ เออ แม่น จั่งซี้แหละ สบาย หนู โอ้ยออกอีกแล้ว บ่แม่นหนูไปนั่งไหม งานงานงานซอยอีแม่เฮ็ดงานลูก นะ หนูนั่งตรงนี้โอเคบ่นั่งก่อน เออ โอ้ย เขาไปอยู่ในต้นไม้หั่นล่ะ สบาย ออกมาเร็ว หนู คนงาม อีหลานางงาม ไปอยู่หยังในนั้นวะพี่ <laughs> โอ้มันสิแล้วมือนี่เหรอ เฮ้อหนู คนสวย ออกมาเร็ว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  สบายหยุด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 อย่าเฟิ่ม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  อย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่ม สบาย ไปก่อน ไปก่อนแป๊บนึง ไปก่อนแป๊บนึงนะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ ก่อนแป๊บนึง หนูอยู่นี่ก็ได้ท่านสัน เออ หนูอยู่นี่ก็ได้ก็นั่ง นั่งแป๊บ หนูนั่งก่อน สบาย เดี๋ยว อย่าเฟิ่ม โอ้ย น่ะอีหนู ให้ความมันนี่แม่จะเล็กหน่อยโอเคบ่โอ้บ่ตีเลยบ่ที่นี่เอา สงสัยสุดนี้จะถึกใจนั่น ฮะ ถึกใจบ่หนู หืม โอ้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 เบิ่งหน้าตาบ่งบอกเลยว่านางชอบแฮง หน้าตาแบบปลื้มติมกับสุดนี้ค่ะ แม่นบ่ หนูหนูชอบสุดนี้จังคักเลยมันว่าถึกใจหนูแห้งอีแม่บ่ บื้อ ไปบ่เป็น ก็ย้อนเขาเนาะเขาคนงามโอ้ คนงาม คนงามน้ำว่าสบาย สวยสุด สวยสุดกับสุดนี่ล่ะบัดเต เนาะ เอา ถึกใจว่าตีงเลยบ่สุดนะบัดที่นี่ฮะ สุดแหลกคือบุ้ยว่ามันจับปูเขากระโดง คนจวย หืม เออ เอา บอกว่าท่านได้ขาดคำไปละบัดนี้นี่ สุดนี้ก็สวยบ่แพ้สุดนั่นดิลูก ก็ที่สุดคือกันสุดนี้ นะ หนูมักหรือหนูหนูหนูหนักนี่ฮะ ฮะหนู หนูมักหรือหนูหนักนี่ ฮะ หนูชอบหรือว่าหนูหนัก เอ้ย งามคักนั่งงาม เบ้ยเบิ่งสุดนาง บ่แม่นธรรมดา นางเอก นางเอกนางงาม โอ้สวย สวยจ้ะหนูสวยสวยสวย สวยลูกสวยสวยที่สุดโอ้ยชุดนี้ก็ถึกใจหนูแม่ ถึกใจหนูแห้งจ้าอีแม่จ้า สวย มันสวยหรือมันหนักลูกสุดนะฮะ ฮะหนู มันสวยใช่ไหม อีแม่เข้าใจถูกใช่ไหม นั่นนั่น เฮ้ย เสียงไผ่ละบัดที่นี่ เอาก็อยู่คิงนิ่งดีแท้สองสุดเลยนี่นาง ฮะ แม่เพิ่นอัน ซื้อสุดให้ใหม่ ปวนแล้ว อีหลาจะบอกว่าไทยจังใดหนูกระจวยเพราะหนูก้นจวยเด้ ป้าคืออยู่คิงมิงดีแท้สบายฮะ ฮะหนู อีหลาคืออยู่คิงมิงดีแท้ ว้ายมันแม่นบ่นี่ ฮะ มันหลงไหลในสุดงามหรือว่าหนูหนักสุดลูก คนสวย อืม อันผัดย่ามสิง่ายก็ง่ายง่าย ผัดย่ามสิยากก็โว้ย อ่อยแล้วอ่อยอีกขนมรอแล้วขนมรออีก อันนี้แต่ว่าทายแล้วก็สิได้ให้ขนมนางได้นี่จ้ะเออขั้นสันนางนี่ บ่เฮ็ดให้เฮาเด้ นางมีความ เป็นตัวเองสูง แม่นบ่ คนช่วย โอ้อันนี้ก็สิมักคือกันเบิ่ง เบิ่งแต่หน้าตาก็รู้ว่านางชอบพู้นน่ะหลับตาปิบๆหนูสวยสุดใช่ไหมแม่ หนูสวยที่สุดในซอยนี้แล้วล่ะลูก ที่สุดของที่สุดแล้วหนู นะ อู้จบ